สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน วันนี้โอป้านำจิตวิทยาโน้มน้าวใจ ให้คนเนี่ยเขาชอบคุณครับ เวลาที่พบเจอกันครั้งแรกหรือครั้งใดก็ตาม เขาก็จะรู้สึกดีประทับใจในตัวคุณ โอป้ามองว่าเรื่องนี้ละเอียดอ่อนมากๆเลยนะครับ สมัยที่โอป้าอยู่ในองค์กรนะครับ ก็ทำงานเกี่ยวกับด้านนี้โดยตรงนะครับ ทำงานกับผู้คนนะครับมากกว่าพันคน สิบสี่ ปีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาแชร์ให้ฟังครับว่ามันมีอะไรบ้าง ที่ทำให้คนอื่นเนี่ยเขาชอบคุณ เคารพคุณ แล้วก็ประทับใจในตัวคุณครับ ข้อหนึ่งครับ เวลาที่เราเนี่ยกำลังคุยกับใครสักคน อยากจะให้เขาประทับใจ เราต้องรู้จักตั้งคำถามให้ดีนะครับ ตั้งคำถามดีเนี่ยก็จะได้คำตอบที่ดีเช่นเดียวกัน บางคนเนี่ยใช้คำถามอย่างไม่มีมารยาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่รู้จักกันมานานแล้ว หรือว่าเพิ่งจะรู้จักครับ บางครั้งเนี่ยคำถามเนี่ยไปเสียดแทงใจผู้คน บางครั้งเนี่ยคำถามเนี่ยทำให้ใครสักคนอึดอัดนะครับ เพราะฉะนั้นการตั้งคำถามที่ดีเนี่ยจะช่วยให้อีกฝ่ายตอบได้อย่างสบายใจด้วยเช่นกันนะครับ ข้อสอง หลังจากที่คุณเนี่ยตั้งคำถามที่ดีทำให้เขาสบายใจในการเล่ากับคุณ พูดกับคุณแล้วนะครับ คราวนี้ต้องตั้งใจฟังแล้วล่ะครับ และเวลาที่ฟังเนี่ยอาจจะพยักหน้า หรือว่าพูดคำว่าขะด้วยนะครับ และที่สำคัญจ้องมองพวกเขาอย่างตั้งใจนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยก็อาจจะละสายตาบ้าง เพื่อไม่ให้เนี่ยเกิดอาการเกรงจนเกินไปกับผู้พูดและผู้ฟังนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราฟังอย่างตั้งใจเนี่ยให้เราจำไว้เลยว่า ผู้คนหมายความมากกว่าที่พูดเสมอ เมื่อผู้คนนะครับหมายความมากกว่าที่พูดเนี่ยเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างในใจ ที่เขาไม่ได้พูดเป็นการพูดออกมา ให้สังเกตสายตา ท่าทาง อารมณ์ และภาษากายของเขานะครับ และลองตีความหมายดูว่าเขากำลังสื่อสารอะไร เขาต้องการอะไรกันแน่ วิธีการเดียวที่จะทำให้ใครสักคนเนี่ยชอบคุณ หรือว่าจูงใจพวกเขา คือพูดในสิ่งที่พวกเขาต้องการ และรับฟังพวกเขา และมองไปเห็นว่าเขากำลังเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขา และพูดในสิ่งนั้น ถามในสิ่งนั้น และให้ความสนใจในสิ่งนั้นนะครับ ข้อสาม แสดงการรับรู้ในสิ่งที่พวกเขาพูดอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นภาษากาย สายตาของคุณ หรือแม้แต่คำพูดของคุณครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ฟังเนี่ยกับผู้พูดเนี่ยจะต้องสอดคล้องกันนะครับ ผู้พูดตั้งใจพูด ผู้ฟังตั้งใจฟัง มีภาษากายที่ชัดเจนว่า ฉันรับทราบ ฉันรับรู้ ฉันเข้าใจเธอ ฉันใส่ใจเธอ แบบนี้ผู้พูดเขาก็จะสบายใจนะครับ ที่เรามีภาษากายโต้ตอบแบบนี้ เพราะฉะนั้นแสดงการรับรู้เป็นระยะนะครับ เพื่อให้เขารู้ว่าคุณอยู่ตรงนั้นกับพวกเขาจริงๆ ข้อสี่ กล่าวขอบคุณพวกเขาครับ เมื่อพวกเขาเนี่ยพูดในสิ่งที่น่าสนใจ หรือว่าเป็นประโยชน์ หรือว่าทำการชื่นชมพวกเขาครับ การกล่าวขอบคุณหรือว่าชื่นชมเนี่ยจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่ามีเครดิตครับ รู้สึกมีพื้นที่นะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันดีมากเลยที่ฉันเล่า แล้วใครบางคนเนี่ยก็ใส่ใจฉัน เขารู้สึกดีครับ เมื่อใครบางคนเนี่ยรู้สึกดี เขาก็อยากจะเปิดเผยกับตัวคุณมากขึ้นว่าเขามีอะไรในใจ หรือเขาเนี่ยอยากจะเล่ามากขึ้น เขาลดการ์ดของเขามากขึ้นครับ คือใครบางคนเนี่ยบางครั้งเนี่ยไม่ได้พูดทั้งหมดนะครับ แต่พอสบายใจนะครับ คุณเคยเป็นไหมที่สบายใจกับใครสักคน แล้วก็พูดมากขึ้น มากขึ้น จนดูแบบเหมือนจะสนิทกันไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการชื่นชมนะครับ การกล่าวคำขอบคุณ การตั้งใจ ก็จะช่วยอีกฝ่ายเนี่ยสามารถเปิดใจกับคุณได้มากขึ้นนะครับ ข้อห้า ใช้สายตาที่เป็นมิตรทั้งผู้พูดและผู้ฟังนะครับ บางครั้งเนี่ยสายตาเนี่ยมันก็สื่อถึงอารมณ์อะไรบางอย่าง การรับรู้อะไรบางอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้สายตานะครับ ก็จ้องมองเขาอย่างตั้งใจใส่ใจ แต่ไม่ใช่ว่าทำให้เขาเนี่ยเกรงเกินไป หรือว่าไม่ใช้สายตาที่อคตินะครับ หรือว่าสายตาที่เปรียบเทียบต่างๆ หรือว่าสายตาที่มีพลังงานเชิงลบนะครับ พยายามมีความรู้สึกใจดีเมตตาเข้าอกเข้าใจ ใส่ใจพวกเขา และแสดงออกผ่านสายตา และเข้าใจในสิ่งที่พวกเขาพูด แน่นอนครับ สิ่งนี้จะทำให้คุณเนี่ยได้เป็นมิตรกับใครบางคนง่ายๆ เพราะว่าการตั้งใจฟังที่ดี หรือว่าการพูดที่ดีเนี่ยก็คือการจ้องตาด้วยความเป็นมิตรนะครับ ข้อหก เมื่อคุณตั้งใจฟังใครสักคนนะครับ บางครั้งเนี่ยอาจจะหาจังหวะ ขอคำแนะนำหรือว่าสอบถามนะครับ ก็จะทำให้ผู้พูดเนี่ยเขารู้สึกว่า เออ สิ่งที่ฉันพูดเนี่ยมีความหมายมีคุณค่า แล้วใครสักคนเนี่ยก็ตั้งใจฟังฉัน เมื่อเรานะครับขอคำแนะนำหรือว่าอยากจะให้เขาเล่าให้ฟังมากขึ้น คนอีกคนนึงนะครับเขาจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญ และเมื่อคุณสร้างความรู้สึกสำคัญได้เมื่อไหร่นะครับ เขาก็จะเปิดอกมากขึ้นกับคุณครับ และคุณก็ตั้งใจฟังเพื่อประมวลผลว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันสื่อสารอะไร เขามีอะไรเนี่ยที่อยู่ในใจเขาข้างหลังนะครับ แล้วค่อยชวนเขาคุยในเรื่องที่เขาสนใจ ข้อเจ็ด ในการสนทนากันเนี่ยคุณจะต้องจำชื่อพวกเขาให้ได้ จำจุดเด่นและเรื่องราวที่พวกเขาเนี่ยเล่าให้คุณฟังให้ได้ หรือบางคนนะครับอาจจะเป็นคนที่คุณเนี่ยรู้จักมาแล้วนะครับ ก็พยายามจดจำจุดเด่นของเขา สิ่งที่เขาสนใจ และชวนเขาคุยเรื่องนั้นนะครับ จำไว้เลยว่าหากจะต้องการให้ใครสักคนนะครับ เขาชอบคุณ คุณจะต้องคุยในเรื่องที่เขาสนใจ ไม่ใช่เรื่องที่คุณสนใจ และสิ่งสำคัญ ไม่ควรมีอีโก้นะครับ ที่จะไปคุยโอ้อวด หรือว่าทับถมว่าฉันฉลาดกว่าเขา สิ่งสำคัญครับ จงทำให้ใครสักคนเนี่ยรู้สึกว่าเป็นคนสำคัญ และรู้สึกชาญฉลาดเมื่ออยู่กับคุณครับ แล้วเขาเนี่ยอยากจะเล่าและเปิดใจอะไรกับคุณเนี่ยมากมายเลยครับ ข้อแปด คุณจะต้องชวนคุยในสิ่งที่เขาสนใจและก็มีความสุขเท่านั้น สังเกตครับวิธีการพูดของเขาเวลาพูดกับคุณเนี่ย อะไรที่ทำให้เขาเนี่ยหน้าตายิ้มแย้ม หรือว่าสายตาเนี่ยผ่อนคลายลงนะครับ หรือว่ารู้สึกดี หรือเขาอาจจะยิ้มก็ได้ ให้ชวนคุยเรื่องนั้นนะครับ และแน่นอนครับเมื่อคุณเนี่ยเป็นนักฟังที่ดีแล้ว ก็ต้องรู้จักที่จะสนับสนุนให้อีกฝ่าย คุยถึงเรื่องเขาให้มากขึ้น มากขึ้น เมื่อเขาคุยในเรื่องที่เขามีความสุข คุณเนี่ยก็อาจจะพูดนะครับ แล้วก็สนับสนุนเขา ให้เขาเนี่ยเล่ามากขึ้น โอ้โห เรื่องนี้ของคุณเนี่ยดีจังเลย เล่าให้ฟังอีกได้ไหม อยากจะฟังมากเลยอ่ะ ให้คุณนะครับ สนับสนุนเข้าไป คล้ายๆว่ายกยอให้เขาเนี่ยพูดมากขึ้นนะครับ เพื่อที่คุณจะมองหาจุดที่มีความหมายกับเขา หรือว่าสิ่งที่เขาสนใจ เพื่อที่คุณเนี่ยจะได้สร้างบทสนทนาที่ยอดเยี่ยมจำไว้นะครับ หากคุณเนี่ยสร้างบทสนทนาที่ยอดเยี่ยม อะไรก็เกิดขึ้นได้ เช่นดีลธุรกิจ ยอดขาย หรือว่าการผูกมิตรที่ดีครับ ข้อ เก้า อย่ามีอีโก้อวดฉลาด หรือว่าโต้แย้งนะครับ อย่าเอาชนะใครสักคนในบทสนทนา เพราะว่าคุณจะดูโง่เขลาไปเลยครับ ต่อให้คุณเนี่ยจะบอกว่าคุณฉลาดและรู้มากกว่า ฟังให้ดีนะครับ ทำให้เขาเนี่ยเป็นคนสำคัญ และคุณเนี่ยจะกลายเป็นคนที่ใครก็ชอบคุณครับ ข้อ สิบ อย่าอวดดีสอนใครสักคนในบทสนทนาที่เขากำลังพูดอยู่ อย่าพูดแทรกในขณะที่เขาพูด นี่เป็นมารยาทสำคัญนะครับ ในการที่คุณเนี่ยจะทำให้ใครสักคนเนี่ยชอบคุณ ข้อที่ สิบ อย่าไปสั่งสอนใครสักคนในบทสนทนา เพราะว่าเขาจะรู้สึกว่าไม่พอใจทันทีครับ และควรจะดูอารมณ์อีกฝ่ายด้วยนะครับ ก่อนที่คุณจะคุยอะไรหรือว่าตั้งคำถามอะไรนะครับ หรือว่าแซวอะไรก็ตาม อย่างที่บอกนะครับ บางครั้งเนี่ยเราไปพูดกับใครสักคน ตอนนี้เขาเนี่ยมีอารมณ์ที่ไม่ใช่ เวลาที่คุณพูดนะ ต่อให้คุณพูดเล่น เขาก็ไม่โอเคครับ เพราะฉะนั้นจะต้องดูอารมณ์ด้วย หากคุณเนี่ยจำเป็นต้อง feedback หรือว่าเสนอแนะนะครับ อย่าใช้คำพูดเชิงคำสั่ง ให้ใช้นะครับเชิงเสนอแนะ แต่ว่าก็ดูอารมณ์ก่อน ถ้าอารมณ์ของเขาสมดุล ก็ค่อย feedback หรือว่าเสนอแนะไปนะครับ ถ้าหากเขาเนี่ยยังอยู่ในช่วงของอารมณ์ไม่ดี ก็ไม่ควรจะเสนอแนะหรือ feedback นะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้แตกหักหรือว่าไม่พอใจลึกๆแก่กันได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับ สำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และสำหรับคนที่ชอบการพัฒนาตัวเองในด้านของศาสตร์ความสำเร็จนะครับ รวมไปถึงการที่จะใช้ศาสตร์ความสำเร็จกับธุรกิจของคุณให้มียอดขายที่เติบโต ประสบความสำเร็จในชีวิตมั่งคั่งร่ำรวย โอป้ามี webinar นะครับ หรือคลาสเรียนฟรี เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนฟรีกันได้นะครับ ซึ่งเราจัดอย่างนี้มามากกว่า สาม ปีแล้วครับ ด้วย passion ที่ว่าช่วยผู้ประกอบการ โค้ชนักธุรกิจออนไลน์ และบุคคลทั่วไปที่สนใจ ก้าวสู่การเพิ่มยอดขาย สร้างอิสรภาพทางการเงิน ด้วย เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ โอป้าเองนะครับมีประสบการณ์ในด้านวงการธุรกิจเนี่ยมากกว่า สิบสี่ ปี ในฐานะผู้บริหารขององค์กรชั้นนำนะครับ เป็นคนวางกลยุทธ์ให้กับองค์กร การตลาด รวมไปถึงการออกแบบสื่อมีเดีย ปั้นทีมขาย ปั้นร้านค้า รวมไปถึงทักษะการขาย การเจรจาต่อรอง จิตวิทยาคน Manpower และแน่นอนครับ มากกว่า สาม ปีที่เราเข้ามาในออนไลน์ และเราเนี่ยช่วยผู้คนมีอิสรภาพทางการเงิน ผ่าน เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ผลลัพธ์นักเรียนของเรานะครับ ตั้งแต่หลักแสนจนไปถึง สี่สิบ ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราเองเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์จากการเรียนรู้จากโค้ชระดับโลกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูอ้อยนะครับ อาจารย์วัส ไมเคิลโบดัก โทนี่โรบิน โรเบิร์ตคิโยสกิ ไบรอันเทซี่ ทีฮาร์เฟเกอร์ แรซิงเกอร์ ลาจิฟ และอีกมากมายครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าประสบการณ์เหล่านี้น่าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณได้เติบโตมากขึ้น รวมไปถึงหลายคนที่ชื่นชอบศาสตร์ความสำเร็จทำให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ค้นพบ passion ในตัวเอง และเริ่มต้นสร้างชีวิตด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยจากตัวคุณเองครับ ใครสนใจก็ทักมาที่ ไลน์ แอท ไซน์ โอ พี พี เอ อี เอส เอ เอ็น นะครับ และคุณสามารถติดตามช่องทางของโอป้าอีสานทุกๆช่องทางได้นะครับ เพียงคุณพิมพ์ที่ Google พิมพ์คำว่าโอป้าอีสาน ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วเราพบกันนะครับ โอป้าอีสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ